วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้สถาปนาขึ้นเป็น วัดกลางพระนครและสร้างวิหารสูงใหญ่เทียบเท่าวัดพนัญเชิงของกรุงศรีอยุธยาจากนั้นทรงอัญเชิญพระพุทธรูปโลหะปางมารวิชัย ซึ่งหล่อขึ้นตั้งแต่สมัยกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงที่เรียกกันว่าพระโตหรือพระใหญ่จาก พระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยมาประดิษฐานไว้ต่อมารัชกาลที่สามทรงสร้างพระวิหารต่อจนเสร็จ พร้อมกับสร้างพระอุโบสถและหล่อพระประธานขึ้นใหม่พระราชนามพระราชทานนามวัดเป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามจากเดิมที่เรียกกันว่าวัดพระโตจนถึงสมัยรัชกาลที่สี่ทรงถวายพระนาม พระโตซึ่งเป็นพระประธานในพระวิหารว่าพระพุทธศรีศากยมุนี และพระประธานในพระอุโบสถว่าพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ ถ้าต่างชาติค่าบัตรร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าคนไทยนี่ฟรี ไม่รู้เขาจะเห็นหน้าเราเป็นหน้าต่างชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ ด้านในกว้างใหญ่มากเลยครับไม่เคยมามาครั้งแรก เดี๋ยวเดินชมบริเวณรอบๆก่อนนะครับ วัดสุทัศน์เทพวนาวราราม มหาวิหารกลางพระนคร สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ที่นี่ก็จะเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวทุกที่ในกรุงเทพก็คือว่า จะมีแต่ต่างชาตินะครับไม่ค่อยมีคนไทยมา ด้านนอกก็จะมองเห็น ปลายเสาชิงช้า ชมภาพรัชกาลแต่ละรัชกาลของกรุงรัตนโกสินทร์ครับรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า รัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่แปดพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร ทบดินทร์ รัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลรัชกาลที่สิบหรือรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระวชิร เกล้าเจ้าอยู่หัว ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ก็คือว่าตรงนี้เรียกว่าพระวิหารหลวงนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศรีศากยมุนีประดิษฐานภายในพระวิหารหลวงเป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยหล่อด้วยสำริดปิดทอง เดิมประดิษฐานภายในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุกลางกรุงสุโขทัย มีศิลาจารึกวัดป่า มะม่วงกล่าวอ้างถึงว่า พระมหาธรรมราชาลิไทยกษัตริย์กรุงสุโขทัยราชวงศ์พระร่วงโปรดเกล้าให้หล่อและทำการฉลองในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้วในปีพุทธศักราชพศสองพันสามร้อยห้าสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระพิเรนทร เทพขึ้นไปอัญเชิญพระใหญ่จากเมืองสุโขทัยล่องตามลำน้ำมายังพระนครเมื่อมาถึงทรงโปรดให้มีพิธีสงฆ์และงานสมโภชทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นเวลาเจ็ดวันจึงอัญเชิญขึ้นบก พร้อมด้วยขบวนแห่อันยิ่งใหญ่พระราชดำเนินด้วยพระบาทเปล่าตามขบวนแห่มาด้วย เพื่อนำไปประดิษฐานยังวัดสุทัศน์เทพวรารามที่ทรงโปรดให้สร้างขึ้นใหม่บริเวณกึ่งกลางพระนครต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถวายพระนามพระใหญ่องค์นี้ว่าพระพุทธศรีศากยามุนิมะ พระพุทธศรีศากยมุนี ตรงนี้คือฐานของหลวงพ่อนะครับ เป็นฐาน วิจิตรสวยงามมาก จากพื้นล่างขึ้นมา สองชั้นนะครับ ชั้นล่างแล้วก็มีชั้น อาชั้นล่างเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองชั้นสาม ขึ้นมาข้างบนนี้เป็นชั้นสี่